นิยายเสียงเรื่องคุณตัวร้ายยังอยากจะหย่าอยู่ไหมครับ ตอนที่ 34 จิงฝานกลับมาที่ห้องนอน หวังไว้ว่าพรุ่งนี้จะทำขนมมื้อใหญ่เพื่อไถ่โทษจางเจ๋อหมิง จากนั้นก็ค่อยเจรจากับเขาทว่าใครไหนเลยจะคาดคิด เปิดประตูเข้าห้องมาจางเจ๋อหมิงก็นั่งตาใสแจ๋วพิงหัวเตียงคอยอยู่แล้ว นี่อีกฝ่ายตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมจะตำหนิเขาหรือเปล่าเนี่ย
ดึกดื่นป่านนี้แล้วออกไปไหน ทำไมไม่นอน
จิงฝานชะงักขาที่กำลังจะก้าวเข้าห้องนอน จู่ๆก็นึกอยากหมุนตัววิ่งหนีไปเดี๋ยวนั้น แต่ว่าในเมื่อเผชิญหน้าแล้วก็ยอมรับชะตากรรมไปเลย จะได้ไม่ต้องนอนคิดให้ปวดหัวว่าพรุ่งนี้จะเจอกับจางเจ๋อหมิงในโหมดไหน เทพเซียนหรือจอมมาร คุณ ผมทำคุณตื่นเหรอครับ จิงฝานก้าวเข้าไปในห้องช้าๆ ฝีเท้าติดกล้าๆกลัวๆ ทั้งยังหลบสายตาไม่กล้าสบกับคนที่มองอยู่
ฉันถามว่าดึกดื่นป่านนี้ออกไปทำอะไร ทำไมไม่นอน
จิงฝานไม่ได้ตอบเรื่องนั้น แต่เลือกจะเอ่ยสิ่งที่ควรเอ่ย ผมรู้เรื่องที่คุณช่วยผมแล้ว ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอโทษที่ต้องให้ถึงมือคุณ ทำให้คุณลำบากแล้ว คุณคงกลัวว่าตระกูลจะเสียชื่อเสียงเพราะผม เรื่องนั้นผมผิดจริงๆ ขอโทษนะครับ ต่อไปจะไม่ทำให้คุณเดือดร้อนอีกแน่นอนครับ จางเจ๋อหมิงหัวคิ้วขมวด หันมามองคนที่อยู่อีกฝั่งของห้อง โลกพลิกคว่ำขมำหงายอะไรกัน การช่วยเหลือภรรยาของเขาถึงกลายเป็นเพื่อตัวเองไปได้
นี่นาย คิดว่าฉันช่วยเพราะแค่ไม่อยากให้ตระกูลจางเสื่อมเสียงั้นเหรอ
ไม่ใช่เหรอครับ จางเจ๋อหมิงมุมปากกระตุก รู้สึกว่าภาพลักษณ์ตัวเองในสายตาจิ่งฝานมันเห็นแก่ตัวขั้นนั้นเลยเหรอ
นายไม่คิดว่าฉันจะช่วยนายเพราะอยากช่วยบ้างหรือไง นี่นายมองฉันเห็นแก่ตัว เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง อีโก้สูง ทุกอย่างที่ลงมือทำก็เพื่อตัวเองหมด เป็นแบบนั้นงั้นเหรอ
ได้ยินแบบนั้นแล้วจิ่งฝานก็ได้แต่กลืนน้ำลายลงคอ
ไม่คิดว่าฉันอยากช่วยนายเพราะอยากช่วยบ้างเหรอ
คือ
ครั้งนี้ก็ไม่คิดจะนับเป็นความดีที่ฉันช่วยนายสักหน่อยหรือไง หรือฉันในสายตานายมันย่ำแย่ขั้นนั้นเลย
ไม่ใช่นะครับ ก็เพราะก่อนหน้านี้คุณเคยพูดไว้ว่าต่างคนต่างอยู่ จัดการเรื่องของใครของมันไม่ก้าวก่ายกัน ปัญหาผมก็ให้ผมจัดการเอง แต่ครั้งนี้ปัญหาผมมันใหญ่พอจะทำให้ตระกูลคุณเสื่อมเสีย เพราะแบบนั้นถึงได้คิดว่าคุณลงมือช่วยเพราะแค่ต้องการคงภาพลักษณ์ที่ดีของตระกูลจางไว้ ก็แค่นั้น จางเจ๋อหมิงนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วนึกย้อนไปถึงวันแรกที่ทำสัญญาหย่าพลันนึกขึ้นได้ว่าตัวเองเอ่ยอะไรทำนองนั้นออกไปจริงๆ ก็นะ ความรู้สึกในตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนี่ ขั้นว่าในยามนี้ที่ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีก็อยากจะแซงทำไขหู ใช้กลยุทธ์นกกระจอกเทศเอาหัวมุดดินไม่รับรู้สิ่งใด จากนั้นก็ค่อยๆใช้ชีวิตต่อไปแบบนี้ด้วยกันเรื่อยๆ
เฮ้ย เราไม่คิดว่าฉันจะช่วยนายเพราะแค่อยากช่วยบ้างหรือไง หรือไม่นายก็ไม่คิดจะมาขอความช่วยเหลือจากฉันเลยเหรอ ทั้งที่อำนาจในมือฉันมีมากพอจะช่วยนายแก้ปัญหา ไม่ว่านายจะผิดหรือถูก
จิงฝานหลบสายตาคนที่เอ่ยถาม กอดแขนตัวเองด้วยความประหม่าประโยคของจางเจ๋อหมิงพุ่งเข้าไปจี้กลางใจเขา เล่นเอาทำอะไรไม่ถูกสันหลังอุ่นวาบขึ้นมากระทันหันคล้ายโดนวงแขนแข็งแรงโอบกอด ผมจะกล้าเอาเรื่องของตัวเองมาลำบากคุณได้ยังไงล่ะครับ จางเจ๋อหมิงกุมขมับ สุดท้ายก็ต้องออกปากอย่างเด็ดขาด
ตอนนี้เรื่องของนายก็คือเรื่องของฉัน กับแค่แก้ปัญหาให้นายจะลำบากอะไร ต่อไปถ้าจัดการไม่ไหวก็อย่ามัวแต่คิดจะแก้ปัญหาเอง ฉันไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวที่คนที่บ้านต้องการความช่วยเหลือเราจะไม่เข้าไปช่วยหรอกนะ
มีสถานะเป็นคนที่บ้านแฮะ จางเจ๋อหมิงเห็นว่าอีกคนก้มหน้าหงุด ดูจะสำนึกกับการกระทำของตัวเองแล้ว ก็เริ่มตำหนิอีกเรื่อง เป็นเรื่องที่เขาหงุดหงิดเป็นจริงเป็นจังที่สุดแล้ว
แล้วต่อไปถ้ามีปัญหาอะไรก็อย่าไปโผล่บ้านคนอื่น นายไม่มีบ้านอยู่หรือไง หรือบ้านนี้มันไม่สบายใจพอให้นายพักผ่อนใช้ความคิด
ใช่แบบนั้นที่ไหนล่ะครับ ที่ผมไปบ้านคุณฉูแค่จะไปหาทางแก้ปัญหากันเฉยๆอะ แล้วไงอยู่ดีไม่ว่าดีจางเจ๋อหมิงถึงตัดพ้อเรื่องบ้านล่ะเนี่ย วันนี้คนคนนี้ตัดพ้อไปหลายประโยคแล้วนะ จิงฝานเลือกตั้งรับไม่ถูกจริงๆ
จะอะไรก็ช่าง ต่อไปคิดอะไรไม่ออกก็ให้กลับบ้าน ไม่ใช่โผล่ไปบ้านคนอื่น อีกอย่าง ลืมไปแล้วหรือไงว่ายังมีคนคอยจ้องจะทำร้ายนายอยู่ ออกไปไหนคนเดียวไม่ระวัง เกิดโดนไอ้เวรนั่นจับไปจะทำยังไง
แต่คุณหลงกับคุณเย่ก็คอยตามอยู่นะครับ
จริงเซียวฝาน
จางเจ๋อหมิงหน้าตึง ตอนนี้รู้สึกเหมือนผู้ปกครองที่กำลังสั่งสอนเด็กน้อยช่างยอกย้อนอยู่
เข้าใจที่ฉันพูดไหม มีอะไรให้บอกฉัน และมีอะไรก็ต้องกลับบ้าน ไม่ใช่ไปโผล่บ้านคนอื่น
จิงฝานหลุบสายตาลงด้วยความสลด รับรู้ความผิดและความดันทุลังอันเสียเปล่าของตัวเองแล้ว เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วก็มานอน เดี๋ยวนี้เลย
จิงฝานเดินเข้าไปพลางคิดว่าตัวเองควรจะทำอะไรสักอย่างตอบแทนความช่วยเหลือที่ได้รับจากจางเจ๋อหมิง ทว่าอย่างเดียวที่พอมีฝีมือก็คงเป็นเรื่องทำขนม แต่นั่นก็ทำให้อีกฝ่ายทุกวันอยู่แล้ว ดูอย่างไรก็ไม่มากพอจะตอบแทน จิงฝานจึงเลือกที่จะไม่คิด เรื่องตอบแทนก็ปล่อยให้คนที่ควรได้รับมันเป็นคนตั้งเงื่อนไขก็แล้วกัน เขาก้าวขึ้นเตียงช้าๆพลางเอ่ย ที่คุณช่วยผมไว้ในครั้งนี้ ขอบคุณนะครับ ในเมื่อคุณช่วยผมแล้วผมก็อยากจะตอบแทน คุณบอกมาได้เลยครับว่าต้องการอะไร ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงผมทำให้คุณได้หมดเลย ขอแค่ให้ผมตอบแทนคุณก็พอ จางเจ๋อหมิงเลิกคิ้วมองคนที่กำลังทิ้งตัวลงนอนใต้ผ้าห่มข้างตัวเขา
ไม่ว่าจะขออะไรก็จะทำให้งั้นเหรอ
จิงฝานพยักหน้ารับ ครับ ขอแค่คุณบอกมาก็พอ จางเจ๋อหมิงครุ่นคิดอยู่สักพัก คงเพราะบรรยากาศตอนนี้ดีพอสมควรสมองเขาถึงค่อนข้างแล่น นึกอะไรบางอย่างเชื่อมโยงไปมาครู่หนึ่งก็เอ่ย
เสาร์นี้ทำตัวให้ว่างไว้ก็แล้วกัน ฉันสัญญาว่าจะพาเสี่ยวอี้ไปเที่ยว แต่ฉันเล่นกับเด็กไม่ค่อยเก่ง นายก็ไปช่วยฉันดูแลเขา
จิงฝานมองจางเจ๋อหมิงชั่วขณะหนึ่ง เห็นท่าทีก่อนหน้านี้ของคุณชายเล็กจางที่ค่อนข้างจะติดพี่ชาย เลยแอบแปลกใจที่จางเจ๋อหมิงบอกว่าเล่นกับเด็กไม่ค่อยเก่ง แต่ในเมื่อเขาขอร้องมาแล้วก็ไม่อาจปฏิเสธได้ ได้ครับ ผมจะช่วยคุณเอง หลังตกลงกันเรียบร้อยแล้วคู่สามีภรรยาที่ยังอยู่ในสถานะจำกัดเวลาก็เข้านอน สักพักใหญ่หลังจางเจ๋อหมิงเห็นว่าจิงฝานหลับไปแล้ว ก็คว้าสมาร์ทโฟนขึ้นมา เปิดเข้าห้องแชทของอี้เซวียนในเวลา 2:00 กว่าๆที่หากตามมารยาทแล้วก็ไม่ควรจะทักใครไป
วันเสาร์นี้ฝากบอกคุณปู่ด้วยว่า ฉันจะไปรับเสี่ยวอี้ออกไปเที่ยวเล่น ให้เตรียมตัวไว้
นั่นเป็นข้อความที่จางเจ๋อหมิงส่งไป คงเพราะได้ยินเสียงแจ้งเตือนอี้เซวียนจึงตอบกลับมาในทันที แม้จะพิมพ์ตอบช้าไปหน่อยด้วยเพราะกำลังเมาขี้ตา
มะรืนนี้เลยเหรอครับ แล้วตารางงานวันนั้นจะทำยังไงครับ
จางเจ๋อหมิงเพียงตอบไปว่า
นายก็จัดการไปสิ
อี้เซวียนใช้เวลาอยู่นานกว่าจะตอบกลับมาแค่คำว่า ครับคำเดียว เห็นทีคืนนี้อี้เซวียนจะนอนไม่หลับแล้ว เขาถึงขั้นภาวนาให้การสนทนาเมื่อครู่นี้เป็นแค่ฝันร้าย เช้าของวันที่ตกลงกันไว้ จิงฝานตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อลงมาทำขนมให้จางเจ๋อหมิงและทำเผื่อจางจื่อวี่ด้วย ในขณะที่กำลังง่วนอยู่กับการอบขนมเสียงเรียกเข้าก็ดังขึ้น จิงฝานหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าผู้ที่โทรเข้ามาเป็นผู้กำกับเจิ้ง ผู้กำกับรายการที่จิงฝานไปถ่ายทำ
เชฟจริงไม่ได้คุยกันนานเลยนะ
สวัสดีครับผู้กำกับเจิ้ง สบายดีหรือเปล่าครับ ว่าแต่ที่โทรมาจริงสิ คงจะกังวลเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะอาจจะกระทบกับรายการสินะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ผมไม่ได้ติดต่อไปอธิบายอะไรเลย ปลายสายกลับส่งเสียงหัวเราะขบขันออกมา
<laughs> ตระหนกอะไรขนาดนั้น ที่ผมโทรมาเพราะจะมาบอกว่ายินดีที่เรื่องราวคลี่คลายได้ด้วยดีนะ อีกอย่างผมเองก็ไม่ได้กังวลอะไรอยู่แล้ว
ไม่ได้กังวลอะไรกันครับ ผมเกือบทำให้รายการผู้กำกับหายไปตอนนึงเลยนะครับ ผู้กำกับเจิ้งยังคงขำไม่หยุด
<laughs> จะหายไปได้ยังไงกัน ในเมื่อประธานจางแจ้งกับผมไว้ก่อนแล้วว่าเป็นเรื่องที่คุณถูกป้ายสี ซึ่งเขาจะจัดการให้เรียบร้อยแน่นอน แถมยังบอกด้วยว่าถ้าเรื่องนี้คลี่คลายมีแต่จะทำให้เทปที่เชฟมาออกมีกระแสเพิ่มขึ้น เห็นทีจะเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆ
จิงฝานอึ้งจนพูดไม่ออก เพราะจู่ๆปลายสายก็เอ่ยถึงจางเจ๋อหมิง ทั้งยังเป็นเรื่องเหนือคาดด้วย เป็นอย่างนั้นสินะครับ <laughs> หลังพูดคุยกับปลายสายอีกเล็กน้อยทางนั้นก็ขอตัวจิงฝานวางสมาร์ทโฟนก่อนจะฟุบหน้าลงกับเคาน์เตอร์ไอแลนด์หัวใจดวงน้อยๆเต้นตึกตักใบหน้าของจางเจ๋อหมิงที่กำลังตัดพ้อเมื่อคืนลอยเข้ามาในหัว บอกว่าไม่คิดจะนับความช่วยเหลือครั้งนี้เป็นความดีของเขาเลยเหรอ จะไม่ให้นับได้ยังไงนี่เรียกช่วยสิยิ่งกว่าช่วยอีกทั้งยังตั้งใจช่วยจิงฝานโดยเฉพาะกระทั่งทำเรื่องอย่างแจ้งผู้กำกับเจิ้งไว้ก่อนล่วงหน้าอย่างที่จิงฝานนึกไม่ถึงว่าจะต้องทำ จางเจ๋อหมิงรอบคอบขนาดนั้น ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องมาใส่ใจขั้นนี้เลยก็ได้แท้ๆจางเจ๋อหมิงนะจางเจ๋อหมิง จัดการทุกอย่างไว้ให้อย่างดีแล้วตั้งแต่ต้นราวกับไม่ต้องการให้จิงฝานมีมลทินติดตัวแม้แต่เศษเสี้ยวเดียว จิงฝานมองขนมตรงหน้าพวงแก้มขึ้นสีแดงระเรื่ออดกลั้นมุมปากไม่ให้ยกขึ้นไม่ได้เลย อุตส่าห์ลงมือช่วยตั้งขนาดนี้ทำไมถึงไม่ยอมบอกกันสักคำนะ ถ้าไม่มีใครบอกจิงฝานอีกฝ่ายก็คิดจะทำให้มันเป็นความลับตลอดไปเลยงั้นเหรอ ทั้งที่ไม่จำเป็นก็ได้แท้ๆจางเจ๋อหมิงเดินลงมาเจอคนอยู่ในครัวท่าทางคล่องแคล่วเหมือนทุกวันแต่วันนี้เมื่อเจอสีหน้าของจิงฝานกลับต่างไปจากเดิม ม่านแสงยามเช้าที่ส่องมาจากหน้าต่างพาดผ่านตกกระทบลงบนใบหน้าของจิงฝาน ดวงตาทอประกายใสกระจ่างใบหน้าที่กำลังอาบแสงนุ่มนวลละมุนละไมราวกับวางใจไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว จางเจ๋อหมิงชะงักเท้าไปจังหวะหนึ่งแต่ยังคงคุมมาดของตัวเองไว้ไม่ให้เผลอสะดุดอากาศ
ยังไม่เสร็จหรือไง
พอจิงฝานเห็นจางเจ๋อหมิงก็พลันละมือจากส่วนที่ทำอยู่เดินไปคว้าส้อมมาแล้วตักส่วนหนึ่งของก้อนขนมหวานจากนั้นก็ยื่นมาจ่อที่ริมฝีปากของจางเจ๋อหมิง ช่วยชิมหน่อยสิครับ จิงฝานเอ่ยด้วยใบหน้าผ่อนคลายทั้งยังระบายรอยยิ้มบางเบาออกมาด้วยดูนุ่มนวลกว่าที่ผ่านมาอย่างน่าประหลาด จางเจ๋อหมิงไม่ได้ทักท้วงการกระทำเหนือคาดนี้แม้ภาพตรงหน้าจะคล้ายว่ากำลังซ้อนทับภาพในฝันที่ช่วงนี้ฝันถึงบ่อยๆซึ่งแน่นอนว่าในฝันบรรยากาศวาบหวามกว่านี้เขาไม่ได้นิ่งขรึมอย่างตอนนี้ทุกครั้งที่เห็นจิงฝานอยู่ในครัวก็มักจะรวบคนขึ้นนั่งบนเคาน์เตอร์ครัวแล้วจัดการ ในฝันช่วงหลังมานี้มักเป็นไปในทำนองนั้น แต่เพราะนี่คือความเป็นจริงเขาเลือกจะคงความสุขุมไว้แล้วงับขนมเข้าปาก
รสชาติไม่เลว
จิงฝานได้ยินแล้วพลันระบายยิ้มกว้างกว่าเก่าขั้นว่าดวงตาอ่อนหวานที่ปกติหวานอยู่แล้วพอยิ้มออกมาอย่างสุดใจดวงตาก็โค้งสวยหวานหยดยิ่งขึ้นไปอีก <laughs> ดีจังเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่จิงฝานยิ้มออกมาจากใจจริง และส่งมอบมันให้จางเจ๋อหมิง เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับ เพราะปกติรอยยิ้มของอีกฝ่ายมักจะเป็นรอยยิ้มเรียบๆที่ยากจะคาดเดา ดังนั้นรอยยิ้มนี้จึงถือเป็นสิ่งที่จางเจ๋อหมิงไม่เคยได้เห็นมาก่อน จู่ๆจางเจ๋อหมิงก็รู้สึกเสียวแปลบที่ก้อนเนื้อหัวใจ คล้ายน้ำแข็งพันจ้างที่เคยแช่แข็งหัวใจเขาเอาไว้โดนกระเทาะออกมาในคราวเดียว จางเจ๋อหมิงตวัดหน้าหลบรอยยิ้มละไมที่ทั้งสดใสและอ่อนหวานนั่น เขาสะบัดตัวหันหลังให้จิงฝาน ซ่อนใบหน้าที่กำลังเปลี่ยนสีและเสียงหัวใจที่กำลังกระหน่ำเต้นขั้นดังออกมานอกอก แต่ไหนเลยจะทันเก็บยอดใบหูที่กำลังแดงซ่าน
ไปรับเสี่ยวอี้ได้แล้ว เดี๋ยวจะสายจนเวลาไม่พอ
พอเอ่ยจบก็เดินนำจิงฝานออกจากครัว โดยมีเสียงขานรับแสนกระตือรือร้นของจิงฝานเป็น background อยู่ด้านหลัง อีเสวียนคอยมองเจ้านายอยู่นอกครัว เขามาอยู่ตรงนี้ก็เพื่อรับงานที่เจ้านายควรจะทำไปจัดการเอง พอมาเห็นสภาพเจ้านายในตอนนี้แล้ว กราฟความศรัทธาและความเคารพนับถือที่เคยมีก็ลดฮวบฮาบ ดูคนที่ทิ้งงานเพื่อไปเดทโดยใช้น้องชายเป็นข้ออ้างนั่นสิ น่าไม่อายจริงๆเลย หลังออกจากคฤหาสน์หลังใหญ่ของตระกูลจางได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงเรือนศิลปสารกึ่งโบราณกึ่งโมเดิร์นที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขาห่างจากเพื่อนบ้านไม่น้อย เป็นสถานที่ที่เงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนของท่านผู้เฒ่ากับหลานชายตัวน้อยเป็นอย่างยิ่ง จางเจ๋อหมิงบอกว่าเมื่อก่อนเขาเองก็อาศัยอยู่กับครอบครัวในเรือนศิลปสารแห่งนี้ แต่พอถึงคราวต้องทำงานก็ต้องไปอยู่ที่ที่ใกล้กับบริษัทมากกว่าอย่างคฤหาสน์หลังปัจจุบัน คุณชายน้อยจางจือวี่เห็นพี่ชายก็วิ่งฉิวเข้าไปกอด แสดงความคิดถึงอยู่ราว3 วินาที กระทั่งปลายตามองเห็นพี่สะใภ้ก็ผลักพี่ชายทิ้ง แล้ววิ่งมาหาพี่สะใภ้แทน ร้องเรียกพี่สะใภ้พี่สะใภ้สองหน พอตาเหลือบไปเห็นกล่องขนมในมือจิ่งฝานก็เลิกสนใจทุกอย่าง แล้วสนใจแค่ขนมแทน ตอนนี้เลยนั่งกินขนมหวานฝีมือพี่สะใภ้อยู่ที่คาร์ซีทกินไปพลางชมพี่สะใภ้ไปพลางทำขนมหวานอร่อยมากจนรักพี่สะใภ้มากกว่าพี่ชายแท้ๆแล้ว ไม่นานคนทั้งหมดก็ถึงสถานที่แรกอย่างพิพิธภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ ที่จางเจ๋อหมิงอุตส่าห์นั่งคิดนอนคิดจนหัวแทบแตก เพราะในตอนแรกสุดเขาไม่ได้ตั้งใจจะพาจางจื่อวี่มาด้วย แต่ใช้เป็นข้ออ้างเพื่อพาคนอีกคนมา หากถามว่าทำไมจางเจ๋อหมิงไม่ชวนออกมาเที่ยวเล่นตรงๆเลย ก็นั่นนะสิ จุดนี้เขาเองก็สงสัยตัวเองเหมือนกัน จะบอกว่าอีโก้ค้ำคอก็ไม่เชิง แค่กลัวว่าหากชวนมาแค่จิงฝาน อีกฝ่ายจะแปลกใจและอาจจะปฏิเสธก็ได้ ดังนั้นจึงต้องมีจางจื่อวี่มาด้วย จางจื่อวี่ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งของที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มาก อีกทั้งที่นี่ยังมีคนน้อยเพราะเหมือนจะเพิ่งเปิดได้ไม่นาน จางเจ๋อหมิงไม่ต้องปิดหน้าปิดตาก็ไม่มีใครรู้จัก ทั้งยังอยู่ชานเมืองที่ตั้งยังเป็นป่าเขาล้อมรอบอยู่เลย คล้ายว่ายังมีแผนจะต่อเติมเพิ่ม จุดที่จางจืออี้ชอบที่สุดคือโซนสัตว์สตาฟและฟอสซิล ที่มีจำลองให้ชมและศึกษาตั้งแต่ยุคแรกจนกระทั่งยุคปัจจุบัน ไม่พอทางพิพิธภัณฑ์ยังสร้างรายได้เพิ่มเติมนอกจากบัตรค่าเข้าแพงหูฉี่ เป็นร้าน pop-up ขายของที่ระลึก อย่างพวกโมเดลเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์และตุ๊กตาเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ไม่วายมีที่คาดผมน่ารักน่ารักอยู่ด้วย และสิ่งนี้เองที่ต้องตาต้องใจจางจืออี้ เด็กน้อยวิ่งเข้าร้าน pop-up กระโดดหยองหยองชี้ที่คาดผมซึ่งมีหูกระต่ายสีชมพูตกแต่งอยู่บนนั้น ร้องโหวกเวกว่าพี่สะใภ้ใส่พี่สะใภ้ใส่อยู่หน้าราว ดวงตาใสแป๋วจดจ้องพี่สะใภ้ส่งผ่านความน่ารักกระแทกดวงตา จิงฝานกลืนคำปฏิเสธลงท้องเดี๋ยวนั้น จะให้พี่ใส่เหรอครับ
อันนี้น่ารักเหมือนพี่สะใภ้เลย
จิงฝานมองที่คาดผมหูกระต่ายอย่างสิ้นไร้ไม้ตอก และคงเพราะไม่อยากใส่อยู่คนเดียวจึงเลือกหาแนวร่วมด้วย ถ้าอย่างนั้นเสี่ยวอี้กับพี่ใหญ่ก็ต้องใส่ด้วยนะ ใส่ด้วยกัน แน่นอนว่าจางจืออี้ย่อมรับคำแล้วหยิบเอาหูของหมีแพนด้ามาสวมทันทีประหนึ่งว่าเล็งไว้แล้ว จางเจ๋อหมิงตวัดหน้าขวับมาหาจิงฝาน ความเท่าเทียมไงครับ ความเท่าเทียม จิงฝานส่งยิ้มขี้เล่นคืนให้อีกฝ่าย จะให้เขารับชะตากรรมนี้คนเดียวได้ยังไง คนเป็นพี่ชายแท้ๆก็ต้องรับไปด้วย จางจืออี้จริงจังกับการหาที่คาดผมให้จางเจ๋อหมิงมาก ไม่ได้เห็นสีหน้าแข็งตึงของพี่ชายเลยสักนิด ยิ่งตอนที่เด็กน้อยจะยื่นมือไปหยิบหูแมวสีฟ้าพาสเทลออกมาหน้าของจางเจ๋อหมิงพลันมืดครึ้มไปชั่วขณะ เขาหันมาหาจิงฝานอีกครั้งพลางมองค้อน แต่จิงฝานก็แค่ไหวไหล่ตอบกลับไป อย่างไรเสียจางเจ๋อหมิงก็ติดแหฟ้าตะข่ายดินนามว่าเสี่ยวอี้แล้ว หนีไม่พ้นหรอก กระทั่งจางจืออี้ดึงที่คาดผมหูเสือออกมายื่นให้ เขาถึงพอผ่อนใจได้หน่อย จิงฝานแอบเสียดายหน่อยๆที่จางจืออี้ไม่ได้เลือกหูแมวสีฟ้าให้พี่ชาย ไม่งั้นคงน่าดูชมไม่น้อย จางเจ๋อหมิงจนปัญญาแล้วสุดท้ายก็ได้แต่สวมหูเสือ จิงฝานคิดไว้ว่าหากอีกฝ่ายสวมเข้าไปความน่ารักอาจจะไปหักล้างความหล่อเหลาบ้าง แต่ที่ไหนได้ที่คาดผมหูเสือยิ่งส่งให้คนคนนี้ คล้ายกับปีศาจเสือที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ ช่างเถอะ ยังไงคนอย่างจางเจ๋อหมิงต่อให้ไปหาถุงกระสอบมาใส่ ก็ยังคงหล่อเหลาอยู่ดี จะไปมีอะไรฉุดเขาลงมาได้ คนสามคนสองผู้ใหญ่หนึ่งเด็กเดินไปชำระสินค้าที่อยู่บนหัวด้วยกัน จางจืออี้ถูกอุ้มอยู่บนอ้อมกอดของพี่ชาย พอเห็นพี่สาวพนักงานแคชเชียร์ก็ส่งยิ้มให้เราจะขอลดครึ่งราคา แต่น่าเสียดายที่ความน่ารักนั้นช่วยอะไรไม่ได้ในร้านค้าแบบนี้ แต่แคชเชียร์เอ็นดูเด็กน้อยมาก เธอสังเกตคนทั้งสามคนเลือกของอยู่นานแล้ว พอเห็นว่าคนสามคนตรงหน้าเธอน่ารักจนใจเจ็บ ก็อดจะคาดเดาความสัมพันธ์ไม่ได้ พอคิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่คิดก็เอ่ยแนะนำออกมาพร้อมรอยยิ้มจริงใจ ความจริงแล้วทางพิพิธภัณฑ์มีโซนใหม่เป็นโซนเกม Escape Room สำหรับครอบครัวค่ะ เด็กตั้งแต่อายุ3 ขวบขึ้นไปสามารถเล่นได้ พวกคุณพ่อพาน้องไปเล่นด้วยกันได้นะคะ มันเป็นแบบที่ผู้ปกครองต้องเข้าไปช่วยเด็กๆแก้ปริศนานะคะ จิงฝานพลันชะงัก ประมวลผลคำพูดนั้นของพนักงานสาวอีกครั้ง พอเข้าใจแล้วก็กะจะแก้เสียหน่อย พวกเราไม่ได้เป็น
ขอบคุณที่แนะนำครับ
ทว่าจางเจ๋อหมิงกลับเอ่ยแทรกพลางรับการ์ดคืนมาจากพนักงานสาว ไม่วายใช้มือข้างที่ว่างจากการอุ้มจางจือวี่อบช่วงเอวจิงฝานเบาๆแล้วค่อยๆดันให้เดินออกจากร้าน จิงฝานกระพริบตาปลิบๆกระทั่งออกมานอกร้านแล้วก็เปิดปากทั้งที่สมองยังรวนอยู่ ทำไมเมื่อกี้คุณไม่ปฏิเสธล่ะครับ จางเจ๋อหมิงเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง
ปฏิเสธเรื่องอะไร
จิงฝานเพิ่งงะไม่เข้าใจว่าทำไมจางเจ๋อหมิงถึงไม่เข้าใจสิ่งที่ตนกำลังจะสื่อ ความวกวนนี่มันอะไรกัน ก็เรื่องที่เขาคิดว่าเสี่ยวอี้เป็นลูกของคุณกับผม
จำเป็นด้วยหรือไง อีกอย่างเราก็แต่งงานกันแล้ว เสี่ยวอี้ก็เพิ่ง3 ขวบ ดูจากสถานะที่เธอพูดมาก็ไม่ถือว่าผิดนี่
จิงฝานอ้าปากค้าง สิ่งที่จางเจ๋อหมิงจะพูดก็คือ ใครมองเราสามคนตอนนี้แล้วคิดว่าเป็นคู่คุณพ่อกับลูกชายหนึ่งคนก็ไม่ถือว่าผิดงั้นเหรอ เอาจริงดิ จางจืออี้ประมวลผลคำพูดผู้ใหญ่อยู่นานกระทั่งเข้าใจในที่สุด ช่วยผสมโรงพี่ชายด้วยความไร้เดียงสา
เสี่ยวอี้ชอบพี่ใหญ่เป็น daddy พี่สะใภ้เป็นป๊าป๊าเพื่อนที่โรงเรียนเสี่ยวอี้ก็มี daddy กับป๊าป๊าเหมือนกันเสี่ยวอี้ก็อยากมี
ฮะ จิงฝานมองเด็กน้อยตาตื่น จู่ๆก็เริ่มร้อนเผาลามขึ้นมาตั้งแต่ลำคอ ทำได้แค่ยิ้มเซ่อให้จางจือวี่ ไม่กล้าเอ่ยปากพังทลายความฝันเด็กน้อย
นายไปยืนรอตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะ ฉันจะพาเสี่ยวอี้ไปเข้าห้องน้ำ
จิงฝานทำแค่พยักหน้ารับทั้งยังอ้องอยู่ ปล่อยให้พ่อลูก เอ้ย พี่น้องเขาพากันไปทำธุระส่วนตัว ตอนนี้จิงฝานรู้สึกว่าภายในกับภายนอกตัวเองย้อนแย้งกันโดยสิ้นเชิง หัวใจกำลังกระหน่ำเต้นทว่าฉากหน้ากลับนิ่งสงบ ทั้งที่หน้าแดงเถือก จะเรียกว่าสภาวะใจเย็นอย่างเสียสติก็ได้ โดนจางเจ๋อหมิงเล่นเข้าให้แล้ว เจ้าตัวเขารู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมาทำแบบนี้ได้ยังไง อีกฝ่ายไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าคำพูดแต่ละคำมันราวกับเข้ามาลูบหัวใจคนอื่นเขานะ ทั้งที่ตัวเองไม่รู้อะไรแท้ๆแบบนี้มันทำให้คนที่มีความทรงจำเสียเปรียบนะ
ขอโทษนะครับ
ในจังหวะที่จิงฝานกำลังเหม่อไปพลางลูบจี้สร้อยที่คอไปพลางอย่างลืมตัว ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาทักเขา อีกฝ่ายยังดูวัยรุ่นอยู่เลย คงเป็นเด็กมหาลัยที่อายุราว20ต้นๆ แต่งตัวตามสมัยนิยมดูน่ามองไม่น้อย จิงฝานหลุดออกจากการเหม่อตอบรับอีกฝ่าย ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ พอจิงฝานเงยหน้าสบตา อีกฝ่ายก็เบนหน้าหลบเล็กน้อยพลางลูบท้ายทอยตัวเองท่าทางคล้ายคนประหม่า
ไม่ทราบว่าขอวีแชทได้ไหมครับ
จิงฝานนิ่งงัน ฟังจากประโยคและดูจากท่าทางแล้วเหมือนจะเข้ามาจีบหรือเปล่านะ คือ จิงฝานกำลังจะบอกสถานะตัวเอง อีกฝ่ายกลับตื่นตระหนกไปก่อน
หรือว่าคุณจะไม่ชอบผู้ชาย ขอโทษนะครับ คือผมไม่รู้
ฮะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ คือว่า
ถ้างั้นผู้ชายก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมล่ะครับ ผมขอวีแชทหน่อย
ป๊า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  daddy บอกว่ารอนานแล้วป๊าป๊าทำอะไรอยู่
ยังไม่ทันที่จิงฝานจะได้อธิบายสิ่งที่ตัวเองจะบอกชายหนุ่มตรงหน้า ลูกชายหมาดๆของเขาก็โผล่มาเฉลยทุกอย่างเองหมด ใช่แล้ว ความจริงที่ผมจะบอกคุณก็คือผมมีสามีแล้ว ส่วนลูกก็เพิ่งจะมีเมื่อไม่กี่นาทีนี้นี่เอง จิงฝานยิ้มเจือนให้คู่สนทนาก่อนจะช้อนอุ้มจางจืออี้ที่โผล่มาเกาะขาได้ยังไงก็ไม่รู้ เข้าสู่อ้อมกอด ขอโทษนะครับ พอดีว่าผมแต่งงานแล้ว พอจิงฝานเอ่ยบอกไปตามตรง ชายหนุ่มคนนั้นก็มองเขาแล้วหันไปมองตามทางที่เด็กน้อยเดินมา ปรากฏว่าไม่ไกลจางเจ๋อหมิงกำลังยืนกอดอกอยู่ สีหน้าที่แข็งกระด้างเป็นปกติ ยามนี้หน้าเจ้าตัวเหมือนหล่อขึ้นจากเหล็กแล้ว ทั้งหนาทั้งแข็งเชียวละแถมยังมีกลิ่นตะกั่วดินปืนคลุ้งออกมาด้วย เล่นเอาชายหนุ่มคนนี้ผงะก้มหัวขอโทษขอโพยจิงฝาน อันที่จริงแล้วชายหนุ่มค่อนข้างคุ้นหน้าจางเจ๋อหมิงแต่ใครจะอยู่นึกกันเล่า ก็ไล่กันทางสายตาตั้งขนาดนั้น ชายหนุ่มจึงรีบหมุนตัวเดินหนีไปไม่เหลียวหลัง จิงฝานอุ้มเสี่ยวอี้เดินไปหาอีกฝ่าย เราไปกันเถอะครับ จางเจ๋อหมิงปลายตามองเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉยทว่าไม่ใช่กับฝีปาก
เดี๋ยวก็นักเขียน เดี๋ยวก็นักแสดง ตอนนี้แม้แต่เด็กมหาลัยก็ด้วย ให้ตายสิ
ประโยคบ่นเล็กบ่นน้อยนี่เล่นเอาจิงฝานอดจะขมวดคิ้วใส่ไม่ได้จริงๆ เพราะคุณเขาเป็นอะไรกัน จู่ๆมาประชดทำไม